กระต่ายพรรณนิภางานเข้าโดนแฉแย่งแฟนคนอื่นล่าสุดฝ่ายชายเคลื่อนไหวแล้วขอชี้แจงครั้งสุดท้ายช่วงนี้วงการบันเทิงไม่เคยได้พักล่าสุดถึงคิวนักร้องลูกทุ่งอินดี้สาวกระต่ายพรรณนิภาที่งานเข้าอย่างจังเมื่อเพจดังอีกี้ขยี้ข่าวแม่ทุกสถานบันเทิงได้ออกมาโพสต์เรื่องราวของอีฟหญิงสาวรายหนึ่งที่ถูกทอลเกียรติศักดิ์แฟนหนุ่มบอกเลิกช่วงปลายเดือนมีนาคมแต่เธอยังสงสัยและตั้งคำถามถึงอดีตแฟนว่าคบกับกระต่ายพรรณนิภาวันไหนแล้วกระต่ายรู้หรือไม่ว่าทอลนั้นมีแฟนอยู่แล้วงานนี้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างกระต่ายพรรณนิภาและทอลเกียรติศักดิ์นั้นถูกจับตามองในทันทีว่าทั้งคู่คบซ้อนหรือไม่เพราะไทม์ไลน์ของฝ่ายชายที่เลิกรากับแฟนเก่าและคบคนใหม่นั้นดูกระชั้นมากบางก็มองว่าอาจจะแค่เป็นการ move on ไวก็เป็นได้ระหว่างเกมอาจจะพลิกนอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์จำนวนมากที่หลุดโฟกัสบอกว่าแล้วคนเก่าคือน่ารักมากอย่างไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องนี้ฝ่ายชายเคยโพสต์เมื่อวันที่ 4 เมษายนว่าเลิกรากับแฟนเก่าสักพักแล้วและจบกันด้วยดีแต่ไม่ขอลงรายละเอียดเพราะเป็นการให้เกียรติฝ่ายหญิงแต่ก็ดูเหมือนว่าดราม่านี้ก็ยังไม่จบง่ายๆล่าสุด 17 เมษายนทอลเกียรติศักดิ์ได้ออกมาเคลื่อนไหวชี้แจงบน Facebook อีกครั้งย้ำว่าเลิกกับแฟนเก่าแล้วเขาเป็นคนขอเลิกเองและไม่ได้จบลงด้วยดีเท่าไหร่แต่ไม่ได้เกิดจากมือที่ 3 เป็นการที่อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ตามเส้นทางความฝันของตนพร้อมกับน้อมรับและเดินหน้าต่อไปเพื่อครอบครัวหวังว่าฝันนี้จะทำให้ครอบครัวพี่น้องคนรอบข้างมีชีวิตที่ดีอย่างน้อยก็ให้เขาพึ่งพาได้และจะสู้ต่อเพื่อครอบครัวเหตุผลที่เลิกกันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะใครทั้งนั้นผมเลือกเอง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ